สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เศร้าใจแล้วก็เสียใจมากสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ผมเองก็ได้ขับรถบนท้องถนนมานะครับ ซึ่งมันเป็นเวลากลางคืน แล้วทีนี้เหตุการณ์ตอนนั้นมันก็เกิดขึ้นว่าลักษณะของการ ของเขาเรียกว่า สุนัข นะครับ ซึ่ง วิ่งตัดถนน เหตุการณ์นั้นผมจำติดตาได้นะครับว่ามันวิ่งตัดมา แป๊บเดียวเองครับ เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ซึ่งมันใช้ความเร็วมากไม่ได้ เพราะว่าถนนเส้นนั้นมันจะมีการจราจรที่ รถวิ่ง มาก นะครับ ทีนี้เหตุการณ์มันก็คือว่าหมาตัวนั้นซึ่งเป็นหมาตัวสีดำ วิ่งตัดหน้ารถ แล้วผมเองซึ่ง คือ เราก็ต้องมองนะครับ เราก็ต้องมีสติเราก็ต้องมองดูว่าการหักรถหลบสุนัขนั้น แล้วก็จะมี เส้นจราจรเนี่ยมันจะตรงนั้นมันจะเป็น สามเลน เกาะกลางถนนและอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ผมก็ได้มองกระจกแล้วมันไม่มีรถเราก็ได้หักหลบนะครับ การหักหลบนั้นเราจะต้องมองด้วยว่ามองกระจกหลังครับว่าจะมีรถสวนมาหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ เพียง แค่นี้นะครับมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างอื่น ที่เราเองก็คงที่จะ ดูไปแล้วนะครับ มัน อาจจะเกิดความเสียหายเยอะ ถ้าว่ามีรถสวนขึ้นมาด้วยในเลนนั้น เหมือนกับเราไปปัดหน้าแล้วก็ไปตัดหน้าเขาเพื่อสุนัขตัวเดียว ผมก็จะให้มาดูความเสียหายนะครับว่า มันเป็นอย่างไร มาดูเลยครับรถ ผมไม่ได้ใบ้ ตัวนี้ไม่ได้ใบ้หวย <laughs> พรุ่งนี้หวยออกจริงๆ ผมก็จะให้ดูก่อน ไม่ได้งมงายอะไรหรอก เพียงแค่บางที ผมก็จะมาให้มาดูความเสียหายตรงนี้ ตรงนี้เกิดจาก แรงที่หมามันวิ่งมา แล้วก็มาชนเต็มลำตัวนี้พอดีนะครับ ก็เลยทำให้ตัว ครอบไฟไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย หลุดแตกเสียหายไปแล้วก็เป็นรอย เนี่ยตรงนี้ครับ เป็นรอย จริงๆมันจะมีตัว สีขาวครอบอย่างเงี้ย นะตอนนี้มันแตกกระจายไปหมดเลย ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรา ไม่อยากให้เกิดหรอกบางทีเราก็รักหมารักอะไรด้วยรักสัตว์ถึงว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมาหรอกบางทีอย่างอื่น เนาะเราก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่จริงๆเหตุการณ์แบบนี้ ชนได้ก็ชน นะครับ เพราะว่าเราไม่จริงๆอ่ะถ้ารถมันเยอะ หรือสวนเลนรถที่วิ่งผ่านมาอีกฝั่งเลนหนึ่งถ้าเราหักหลบนั้น จริงๆแล้ว นะครับ เราก็อาจจะคงที่จะไม่ได้มาเจอกันอย่างนี้เนาะ การใช้รถใช้ถนนคือจะหนึ่งจะต้องมีสติและก็สมาธิ นะครับ บางคนก็เห็นว่าเอ้ยหมาหักหลบซ้ายหรือหักหลบขวาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ เราไม่คาดคิด นะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันผ่านมาก็ถือว่า ทุกคนปลอดภัย ถึงรถจะพังเสียหายมันก็ซ่อมได้ นะครับ อันนี้ก็คืออยากจะเตือนสติไว้นะครับว่า ขับรถจะต้องมีสติ นะบางทีก็ต้องใช้ความเร็วที่ กฎหมายกำหนดไว้ห้ามเกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงๆแล้วมันก็ใช้ความเร็วไม่ได้หรอกเพราะว่าการจราจรเช่นนั้นรถมันเยอะจริงแล้วก็ได้ไปประมาณ100กิโลเมตร ต่อชั่วโมง แล้วแต่จังหวะการขับจังหวะที่มันมีรถด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะฝาก ให้ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ 9615 ไม่ได้มาใบ้หวยนะครับ สวัสดีครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังสวัสดีครับ